ครั้งแรกนั่งรถบัส Flyaway อืมดีมากเลยแกนั่งไป airport ไม่กี่บาทเอง เออ ประหยัดกว่าแบบนั่งแท็กซี่อะไรเงี้ยเฮ้ยครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย หมายถึงว่าเคยนั่งจาก airport มาแถวบ้าน แต่ว่าเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นจากแถวบ้านไป airport เออ ถูกลงเยอะ ไม่งั้นก็แบบ เออ ค่าแท็กซี่ไป airport แพงมากเป็นแบบแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญทิปอีกอะไรเงี้ยนึกออกปะอืม แต่ถ้านั่งอันนี้แล้วก็ถ้านั่งอันเนี้ย ก็จะเป็นแนวแบบ นั่งแท็กซี่มาสามสิบเหรียญน่ะ แล้วก็ Flyaway สักแบบสิบกว่าเหรียญกี่บาทวะเช็คก่อน มันยังไม่ขึ้น เอ๊ะ กูจ่ายตังค์หรือยัง คือมาจ่ายบนรถเลยเว้ยก็เอาบัตรเครดิตมา tap อะไรเงี้ย อืม ตามราคาที่ฉัน search ไปมันประมาณเก้าเหรียญสิบเหรียญอะไรเงี้ย แต่ก็มีบางเว็บบอกสิบสองเหรียญ กูแบบกะจะเปิดดูในอันที่แบบ เอ้ยจ่ายไปแล้วนี่ <laughs> ไม่ขึ้น เออ ตอนที่แบบ เออเครื่องมาลงอ่ะ ก็แบบขึ้นรถบัสเนี้ยมาลงแถวนี้แล้วค่อยนั่งแท็กซี่กลับบ้าน อืม มันถึงจะแบบ เออ ถูกลงอะไรเงี้ย อืม พอเรามีกระเป๋าเดินทางที่มีล้อเดินได้ชีวิตมันก็ดีอะ <laughs> สมัยก่อนคือแบบกระเป๋าใบใหญ่มากหนักมาก แล้วก็ดันทุลังความแบบ เดินไม่ได้ ความแบบขยับไม่ได้อะไรเงี้ยเออไปแล้วจ้า ออกทุกยี่สิบนาที มีที่ Union Station กับที่ Van Nuys ที่ Van Nuys ก็จะแบบออกทุกยี่สิบนาที Union Station ออกทุกครึ่งชั่วโมง อืม ออกทั้งวันนะมึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรคือออกทั้งวัน เออ เลิศ Fly away ค่ะนี่เลย Van Nuys Fly away จ้า การไป airport ที่เลิศเลอที่สุด แอล เอ เอ็กซ์ Fly away bus เอาล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบอ่ารถออกแปดโมงยี่สิบมารอดูกัน <laughs> ว่าจะถึงกี่โมงนะจ๊ะ โซนรถแท็กซี่ที่ แอล เอ เอ็กซ์ อ่านี่ถึงสนามบินแล้วจ้า นี่เลยเขาก็จะแบบหยุดตาม stop ต่างๆ ฉันก็ตอนแรกกูแบบอ๋อไม่รู้จะลงตรงไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะประกาศเรื่อยๆว่าแบบเออตรงนี้เดลต้าลงอะไรเงี้ย ปรากฏจะรู้ได้ยังไงรู้ไหม เขา tag กระเป๋ามึง เขาจะดึงกระเป๋าลง แล้วมีหน้ากระเป๋ากูเข้าก่อน กูต้องป้ายสุดท้ายแน่ๆ นั่นแหละคือหมายถึงว่าเขาก็จะดึงกระเป๋าลง แล้วถ้าสมมติว่ากระเป๋าแม่งทิ้งเอาไว้แล้วไม่มีคนมา เขาจะเรียกว่าแบบเนี่ยกระเป๋าสีเนี้ยของใครถึงแล้วนะอะไรเงี้ย อ๋อ เราจะต้องมาที่ Tom Bradley International เจอแล้ว ถึงแล้ว Tom Bradley นะ Tom Bradley ของฉันเองมาแล้ว โอเคถึงแล้วดีมากที่แบบเตรียมพร้อมค่ะ มา Philippine Airlines ค่ะ ถามว่านี่เลย Flyaway ยังไงคะ กระเป๋าชั้นใบแรกสองใบแรกเลย แล้วยังไง เอ้ยดีไม่กี่บาทอ่ะก็คือ ออกจาก ออกจากแวนนายตอนนั่งตั้งใจจะออกแบบแปดโมงยี่สิบ รถออกจริงๆแบบขับออกมา <laughs> ประมาณแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย แล้วยังไงต่อมาถึงที่นี่แล้วตอนนี้เวลาเก้าโมงสี่สิบกว่า ก็พูดได้เลยว่าประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที แต่ประหยัดยิ่งนัก มึงประหยัดยิ่งนัก ถ้านั่งแท็กซี่นี่คือร้อยเหรียญ <laughs> เออเหมือนแบบแปดสิบเหรียญแล้วทิปอีกอะไรเงี้ย อืม ลด ฉันเจอหนทางที่ดีกว่าแล้ว <coughs> ดีใจจังโอเค ถึงเวลาเช็คอินจ้า เพราะว่ามึง Philippine Airlines เช็คอินออนไลน์แบบ ไม่ print boarding pass ให้กู โอเคหุยถึงแล้ว ไปก่อนอ้ายเขาเริ่มเช็คอินแล้ว โอเค โอเค ออนไลน์เว็บเช็คอิน baggage drop อ้าโอเคโอเค Philippine Airlines ดีมาก น่ารักมาก drop เรียบร้อย มึงจำไว้เลยนะ ไป international อ่ะ มึงไม่ต้องไปถึงสี่ชั่วโมงก่อนหน้า เพราะว่าเขาจะเปิดสามชั่วโมงก่อนหน้า มึงไปเร็ว มึงก็ต้องรออยู่ดี เนี่ยคือกูก็เลยมาแบบ ครั้งที่แล้วคือมาเร็วเกินแล้วรอนานกูแบบครั้งนี้มากูกะเลยสามชั่วโมง แล้วมึงอะไรมันจะ perfect ขนาดนี้กูตั้งใจจะมาถึงนี่เก้าโมงห้าสิบกูมาถึงที่นี่เช็คอินเรียบร้อยเสร็จสรรพ drop กระเป๋าเก้าโมงห้าสิบสองอ่ะเก๋เวอร์เวอร์เอาล่ะ แล้ว boarding สิบเอ็ดโมงห้าสิบมีเวลาสองชั่วโมง ไปแรด <laughs> ที เอส เอ เรียบร้อยนะคะ ผ่าน ที เอส เอ มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถไปรอที่ gate ได้แล้ว ประเด็นคืออะไร ยังไม่สิบโมงสิบนาทีเลยมึง บอร์ดสิบเอ็ดโมงห้าสิบทำอะไรล่ะ <laughs> ช็อปอะไรล่ะมึง บูแก duty free ไปไหนดี แดกราเมน เดี๋ยวก็สมบัติเยอะไปหมดแล้วจะขนยังไง Oh, <laughs> you're like, you caught me standing there making decisions. Dangerous, dangerous. <laughs> เห็นกูยืนมอง <laughs> กูขำจัง อุ๊ย Los Angeles Mix Chocolate Hollywood Biscuit Buy two get one free คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม Buy two get one free เอ้ย โดน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยกูขำพนักงาน เฮ้ย อีเชี่ยมันดีอะไรอะไรวะเนี่ย มึง ของดูดีมาก ซื้อไปฝากเพื่อนดีไหม ซื้อไปฝากเพื่อนดีไหม นี่ buy two get one free ตังมีไหมไม่มีแล้ว ซื้อของแพ็คจนหมดตัว ไม่ได้สิ ชอบความที่กูแบบมาหยุดยืนแล้วก็แบบมองของ <laughs> พนักงานก็จะมีความแบบว่า ถือเลเซอร์เลเซอร์จุดแดงเลเซอร์หมามึงเป็นแบบเออมาวนของที่กูมองอยู่ good choice กูแบบอีดอกตลก <laughs> โอเคโอเคโอเคโอ้ยของเยอะมาก ไม่ได้เห็นไหมพอมาอย่างเงี้ยแล้วก็อะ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 แล้วเอาซี candy อืมเอาแล้วไงเยอะมาก โอเคเราต้องหยุดเราต้องหยุดนี่ไง มาเร็วแล้วเหลือเวลาแล้วยังไงช็อปเป็นยังไง หมดตัวหยุดหยุด โอเคที่ตื่นเต้นคืออะไร นอกจาก ที เอส เอ จะชมว่ารองเท้าฉันน่ารักที่สุดในสามโลกแล้ว ฉันมีความคิดโอ้ฉันมีความคิดว่าฉันมาเร็วใช่ไหมฉันก็แบบว่าเอาเนื้อมาจากบ้าน เนื้อแบบกินไม่ใช่เนื้อแบบดูดนะคะ เนื้อที่กูมีอยู่เป็นอาหารมื้อสุดท้ายฉันตั้งใจว่าจะเอามากินที่นี่แบบ กินกับราเมนอะไรเงี้ยเออกูกำลังตามหาร้านราเมน อยู่ที่ไหนคะ gate สองศูนย์หนึ่ง gate กูอยู่ไหนสองศูนย์ห้าอืมอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ รู้สึกเหมือนว่าแบบเอออะหายใจหายคอพักผ่อนดอกวิ่งหูตูบหางลู่เชียว <laughs> โอเค Dear แอล เอ having your head in the clouds is perfectly acceptable. Idiom นี้คืออะไรไปหาดีกว่า <laughs> มันก็คือกูนี่เองนะคะวัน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  daydreaming fantasy นะคะ <laughs> อยู่กับความเป็นจริง <laughs> โอเค ถึงแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆว่าทุกคนคิดยังไงกับการที่แบบ เรามีทางเลื่อนที่แบบทำให้เราเดินเร็วขึ้นอีกหนึ่งนาที <laughs> ก็ช่วยมั้ง แต่ฉันขำเวลาคนมาแล้วก็แบบยืนเฉยๆอะแบบมายืนบนสะพานเลื่อนให้มันแบบ ให้ยืนเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> คือแบบเขาทำมาให้แบบเดินเร็วขึ้นอีกอะไรเงี้ยเหมือน speed แบบในเกมอะ <laughs> แบบปรึ๊ด <laughs> โอเค มันบอกว่า สองศูนย์หนึ่ง เอ กูจะได้แดกราเมนไหมเนี่ย เอาล่ะ gate สองศูนย์หนึ่งแล้ว สองศูนย์หนึ่ง เอ ล่ะ เอาล่ะจะรอดูสิ อ่า มีบอกตลอดทาง มีบอกตลอดทาง นี่ไง สองศูนย์หนึ่ง เอ สองศูนย์หนึ่ง บี นะคะ เจ็ดถึงแปด นาที สองศูนย์ห้า สิบ นาที อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนี้ เฮ้ย สกูตเตอร์ airport ว่ะ <laughs> สามารถเอาเพื่อนมานั่งข้างหน้าได้อีกสี่คน <laughs> เปล่าเขาเป็น staff อีห่า มึงแล้วกูอัดอะไรของกูวะเลอะเลอะเทอะเทอะใครจะดูเนี่ย มันเป็นแนวตั้งอ่ะทำยังไงแล้วเนี่ย กูทำอะไรอยู่หยอกทางเดินไกลมากเหมือนกูเดินกลับประเทศไทย อื้อหือสกูตเตอร์ <laughs> จะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง กูเห็นแต่ป้ายเขียนลูกศรชี้ กูเดินพับมาหลายตลบเลย เฮ้ย ผู้คนหนึ่งคน <coughs> เห็น เห็นคิว เห็นคิวสกูตเตอร์อยู่ ร้านราเมนกูล่ะ หิวเหลือเกิน เฮ้ย ถึงแล้วมึง อีดอกเข้าไปทัน เอาละมาแล้วหกสิบสองซื้อหวยหรือเปล่านี่ ราเมนผักและเนื้อที่กูเอามาจากบ้าน <laughs> ตอนแรกกำลังจะแบบอีดอกมีขาตั้งจะแดกแล้วก็นึกได้ว่า เราก็ต้อง mishap อะไรของเราไปตื่นอุ๊ย โอเค <gasps> ฉันมีตะเกียบมาเองจากบ้านนี่นา ใช้ซะหน่อยนี่แม้ตะเกียบมันเศร้าอ่ะ ไม่เอาอ่ะ มันใช้ตะเกียบของกูเองค่ะ ขวมาหรือเปล่าอ๋อกู ทิ้งไว้บ้านเพื่อนค่ะเพราะกูไม่คิดว่ากูจะได้ใช้ อ๋อบ้าบอกเขาแตกอ่ะได้ เฮ้ย จริงๆแมวมันใหม่ก็ได้ ว่าเฮีย เดี๋ยวต้องชิมของเขาก่อน อืม อืมมีเท่าไรมันตอนแรกแบบอุด้งถูกกว่า แต่ฉันก็นึกในใจว่า ร้านมันชื่อฮอกไกโดราเมนอ่ะมึงกูต้องกินราเมนปะ พิคานย่าจ้า เก๋ๆใหญ่ไปปะยิ่งใหญ่ไปปะเนื้อเยอะมากมีเนื้อเยอะมาก สั่งราเมนผักเลยจ้ะ อืมอืมอืม อืม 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 คือแบบนี้ไปหรือเปล่า อืม การได้นั่งแล้วไม่ต้องรีบแล้วกินเนี่ยมันดีจริงๆมึงกูว่า คิดว่ารู้มานานแล้วแต่ก็แบบเพิ่งมารู้จริงๆด้วยแหละว่าแบบเฮ้ยแปลกมากทั้งที่ฉันก็เป็นคนแบบ ก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ ชอบมากเวลาไปร้านที่มันขายถุงเท้าตลกๆอ่ะแล้วมันก็จะแบบ เออลายมันน่ารักอ่ะแล้วมันก็จะแบบมีแบบคำพูดบางทีมันก็จะเป็นอะไรที่แบบตลกๆอะไรเงี้ย <laughs> ชอบมากเออเหมือนพวกแบบการ์ดน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยซึ่งแต่ เข้าใจไหมเหมือนการ์ดมันก็คือเป็นการ์ดก็เอาไปให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถุงเท้ามันก็แบบมันเป็นชิ้นมันเอามาใส่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพูดไม่ถูก เออแต่แบบ ฟินฟินเอาล่ะถึงละ มีเวลาอีก ห้าสิบนาทีกว่าจะเริ่ม boarding <laughs> จัดเวลาได้ดีจังเลยอ่ะลูกใครเนี่ย <laughs> โอเค เอาล่ะ พร้อมแล้วนะเอ่ยอุ๊ย ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ย อยากกินขนมหรือเปล่ากินข้าวกินข้าวไม่กินหวาน มันไม่ได้อะไร แล้วในใจกูก็คือ นึกได้ว่าแบบ กูมี จิปะจุ๊บเป็นแบบ sour lemon เอาล่ะ กินดีกว่าเดี๋ยว เอาที่ใส่มือถือมาใส่ที่ใส่ถ้วยละ ชึบชึบ
Hall, Hall Jomar,
ชึบชึบ
Dawson Bruce, Harris Dorian, Legner
อื
Lisa,
ม
Restrepo Silva, and Trias.
ต้องไปหาที่เติมน้ำลืมได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาละ เวลาเข้ามาสนามบินใช่ไหม ก็เตรียมขวดน้ำมา เทน้ำออก เอาขวดน้ำมาเพื่อมาเติมในสนามบินจะได้ไม่ต้องซื้อจำไว้ เติมน้ำก่อน มีเวลาห้าสิบนาทีชิล boarding แล้วจ้า เจอกันเมืองไทย เจอกันอย่าลืมมาดูโชว์นะจ๊ะ